สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม bitkubmetaverse นะฮะ สายฟรีนะฮะ สายฟรีนะครับ สายฟรีจริงๆแล้วผม มันมีสอง ไอ ดี นะครับที่ผมจะไม่ไม่เติมเข้าไปนะ ผมจะเล่นสายฟรีนะฮะ เออผมก็มาหาของตาม node ต่างๆก่อนนะเออตาม node นะฮะ เออแล้วก็เอามาขายนะครับ เอามาขาย พอเอามาขายเสร็จนะครับ ให้มันได้สักเอ่อ ให้มันได้สัก สักเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ให้มันได้สัก ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ บี นะ สมมติเราซื้อ อ่า สิบห้า ลูกนะ ซื้อ Apple สิบห้า ลูก ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ไอ้ ศูนย์จุด ศูนย์หนึ่ง อู้ เห็นไหม ให้มันได้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ เผื่อค่าฟรีด้วยนะครับ เผื่อค่าฟรีด้วย <laughs> ให้มันได้สัก ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ให้มันได้สัก สามสิบ อ่ะ อ่า วิ่งคราฟทีละสอง สองอะไร สอง สองอันอ่ะ สอง เขาเรียกสองอะไรอ่ะ คราฟน้ำผลไม้ได้สองอ่ะ เออ นะฮะ ก็วนไปวนมานะ ให้มันได้สัก ถ้าซื้อ ถ้าซื้อตัว Apple ก็ให้ได้สัก สามสิบ นะครับ เพราะเวลาเราคราฟ เราจะคราฟได้ คราฟได้ ได้สอง สองอันนะ ผมว่าไม่ได้ สามสิบ นะ อ่า สามสิบ นะฮะ สามสิบ จะใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะฮะ อ่า ถ้าเราไปหาของตามโหนดเสร็จนะครับ เอามาขายให้มันได้สัก ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ บี นะ เออ เราก็จะสามารถคราฟน้ำได้นะครับ คราฟได้ทีละสองอันนะ ผมเรียกเป็นสองอันนะ <laughs> อ่า เราก็ซื้อไปนะ พอซื้อไปนะ มันก็จะเหลือ เอ็กซ์ อาร์ บี ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ อ่า ผมทำงี้นะครับ กับน้ำหนักกระเป๋าที่มีนะ กับน้ำหนักกระเป๋าที่มีก็คือ เอ่อ สิบเก้า กิโลนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีกระเป๋า เราจะหาตัวหาเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ บี นะครับ เพื่อไปคราฟกระเป๋าก่อนนะ หาให้ได้สัก ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้นะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ อาร์ บี นะครับ เพื่อที่จะไปคราฟกระเป๋านะ แต่คราฟกระเป๋าผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ว่า อ่ากระเป๋าอะเลเวลหนึ่งนะครับ มันใช้ มันใช้กี่ เอ็กซ์ อาร์ บี อันนี้ข้อมูลผมไม่มีนะฮะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเกิน ศูนย์จุดแปด นะ ไม่น่าเกิน ศูนย์จุดแปด หรือไม่เกินหนึ่ง แต่ก็ลองไปไปทำดูก่อนนะพี่ๆ น่าจะไม่เกิน ศูนย์จุดแปด เอ็กซ์ อาร์ บี นะ อันนี้คือเราหา เอ็กซ์ อาร์ บี ให้ได้ ศูนย์จุดแปด ก่อนนะพี่ๆ โดยการไปซื้อผลไม้แล้วก็มาคราฟนะ นี่นะ คราฟปุ๊บ อ่า คราฟได้สองใช่ไหม อันนี้อันเก่าผมมีอยู่แล้วนะ ตอนนี้ผมคราฟได้ เอ็กซ์ อาร์ บี ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ แล้วนะฮะ ก็ทำงี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำงี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เอ็กซ์ อาร์ บี สัก ศูนย์จุด ศูนย์ จุดอะไรนะ ศูนย์จุดแปด นะ โดยประมาณ โดยประมาณ มากกว่านั้นก็ได้นะ จริงๆอยากให้ได้หนึ่งเลยนะครับ พอได้เก็บกระเป๋าเลเวลหนึ่งแล้ว เราก็อาจจะมา craft อย่างนี้ต่อก่อน เรื่อยๆ จนกว่าจะได้ สักหนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ บี อ่ะ ผมอยากให้ได้สักหนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ บี ก่อน ค่อยไป craft กระเป๋าเลเวลสอง แล้วก็เลเวลสามตัดไปนะฮะ อ่า แต่อันดับแรกเราต้องไป ไปหาของตาม node ต่างๆก่อนนะ อันนี้ผม มาทำให้ดูก่อนนะ ว่าต้องทำอย่างนี้นะ แล้วก็เอาไปขาย ทำอย่างนี้วนไปก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่มีกระเป๋านะฮะ ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆก่อนให้ได้ เอ็กซ์ อาร์ บี ก่อนนะ พี่ๆ เออ อันนี้สายฟรีนะ สายฟรีแบบ ไม่ต้องเติมเลย ไม่ต้องเติมสักบาทเลยฮะ อันนี้ผมจะเป็นสายฟรีของผมนะ ผมจะเล่นสอง ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งอะผมรอไปครับกระเป๋าแล้วนะฮะ เออ แต่ผมไม่ <laughs> ผมลืมเก็บข้อมูลต้องขอประทานโทษด้วยครับ <laughs> ต้องขอประทานโทษพี่ๆด้วยนะครับ นะ อันนี้สายฟรีเลยนะ อ่า เดี๋ยวครับเสร็จผมจะไปหา พาไปหาของตามโหนดต่างๆนะ จริงๆผมหาได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เดี๋ยวผมว่า มา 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 มาซื้อ มาซื้อผลไม้แล้วก็มาคราฟ นะ แล้วก็ขายเลยนะ เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมากนะ ไม่ต้องหาเยอะมาก เพราะว่าผลไม้ก็ไม่ได้แพงมากนะ แต่ถ้าเราไปหาของตามโหนด อันนี้ผม อ่า ได้ เอ็กซ์ อาร์ บี แล้วนะ เดี๋ยวก่อน อ่า ศูนย์จุดสี่เก้า แล้ว อ่า ผมไปหา หาของตามโหนดต่างๆก่อนนะ เพื่อที่จะมาขาย นะครับ ก่อนที่เราจะมา ก่อนที่เราจะมี เอ็กซ์ อาร์ บี มาซื้อ ซื้อผลไม้เพื่อที่จะไปคราฟแล้วไปขายนะ เนี่ยผมก็หาแถวๆเมืองนะครับ <laughs> ไม่ได้ไปไหนไกล หาแถวๆนี้แหละ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ หาแถวๆนี้นะครับ น้ำผึ้งก็ได้เนี่ย เห็นไหม อ้าว ทำไม เป็นไร นี่ก็ได้ นะ ขายก็ได้ราคาเหมือนกันนะพี่ๆ ฮันนี่นะ ฮันนี่ เขาเรียกฮันนี่หรือเปล่า <laughs> เออ ผสมภาษาก็ไม่ค่อยได้นะ เฮ้ย จริงๆมีต่างชาติมาชมไลฟ์เพจผมเหมือนกันนะ พี่ๆ เผื่อพี่ๆมาจาก YouTube นะครับ ก็สามารถไปติดตามเพจผมได้นะ คนที่ฟังจากเพจก็ไปติดตาม YouTube ผมได้นะ นี่นี่ขายได้เหมือนกันนะฮะ ผมก็หาได้เหมือนกันนะ ตัวอะไรเนี่ย องุ่นหรือเปล่า เรียกองุ่นหรือเปล่า อันนี้ก็ขายได้เนี่ย เนี่ย ขายได้หมดครับ พี่ๆ พี่ๆต้องกดช้าๆหน่อยนะ อ้าว อ่า นะครับ ขายได้หมดครับ ของพวกนี้ อืม หาไปเรื่อยๆนะฮะ หาเสร็จก็ไปขายนะ อันนี้ผม ทำให้ดู ไม่ไม่เยอะมากนะพี่ๆ เนี่ยผมทำให้เผื่อจะได้สองอันนี้บ้างนะ <laughs> กดเร็วไปฮะ ได้แต่อันเดิมเลย แต่ขายได้พี่ๆขายได้ ขายได้หมดนะฮะที่พี่เก็บของ เฮ้ยได้อะไรเมื่อกี้ ได้อะไรเมื่อกี้ เฮ้ยได้อันนี้นะได้องุ่นหรือเปล่าเขาเรียกองุ่นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูเลยนะ คือใช้เวลาผมใช้เวลาประมาณสัก ผมจำได้ใช้เวลาหนึ่งวันแต่ใช้เวลาหลายหลายชั่วโมงมากนะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะกว่าจะได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์เอ้ยศูนย์จุดหนึ่ง เอ็กซ์ อาร์ บี นะเออมันใช้เวลาแค่วันเดียวนะแต่หลายชั่วโมงอยู่ สอง สอง สองชั่วโมงนะ อ่าตัว stamina หมดผมก็ไปหาเก้าอี้นั่งนะเออ หาเก้าอี้นั่งเสร็จก็มา หาของต่อนะ จนกว่าจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะอันนี้คือสายฟรีเลยนะฮะพี่ๆ นี่เสร็จแล้วเราก็ไม่ขายนะฮะ อ่ามาขายเนี่ยเมื่อกี้เราได้อะไรนะหนังใช่ไหม ได้เสร็จก็เอามาขายเลยนะ เพื่อที่จะได้ เอ็กซ์ อาร์ บี นะครับ นี่ขายเลยนะ เซลล์ออเลย ดูดิ แต่ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะพี่ๆ <laughs> แต่ถ้าได้ของดีๆอย่างเงี้ยเอออย่างพวก รังผึ้งก็มีราคาหน่อยนะ ไอตัวองุ่นนี่ก็ก็พอมีราคาอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปขายเลย อาจจะใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าเราสายฟรีนะฮะ พอได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เสร็จปุ๊บเราสามารถไปซื้อผลไม้ไปคราฟเองได้นะ อ่าสบายๆเลยอาจจะไม่ต้องถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้อาจจะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ก็ได้นะ เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์เก้า ก็ได้นะเออไม่ต้องถึงหนึ่งก็ได้นะฮะเอาให้ได้แค่คราฟได้แค่หนึ่งอันนะซื้อผลไม้เอ้ยซื้อแอปเปิลให้ได้สิบห้า สิบห้าลูกอ่ะเออมันจะได้คราฟคราฟน้ำผลไม้ได้หนึ่งอันหนึ่งชิ้นนะ เออเราได้อะไรเมื่อกี้ อืม ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม ไอตัวองุ่นอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยหาหาแถวแถวเมืองก็ได้นะพี่ๆไม่ต้องไปไกล เอ้ยองุ่นอยู่ตรงไหนอะ น่าจะตรงนี้นะ อ่ะขายรังผึ้งก่อนก็ได้นะ เฮ้ยรังผึ้งนี่ถ้าหาได้เยอะก็เมื่อกี้เยอะเลยนะรังผึ้งอ่ะ อืม นะแต่ต้องหาได้เยอะๆเลยนะพี่ๆไม่ใช่มาหาได้อันเดียวแล้วมาขาย อาจจะต้องหาให้ได้เยอะๆนะให้เต็มเกือบเต็มกระเป๋าอ่ะ หรือเต็มกระเป๋าแล้วก็ได้แล้วก็มาขาย อืม อันนี้สายฟรีนะพี่สายฟรีนะไม่ต้องเติมฮะดูดิได้ยัง ศูนย์จุดห้า แล้วเนี่ย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แล้วอ่ะ คือ ถ้าสมมติเราได้กระเป๋าเลเวลสามนี่โอ้โหสบายเลยนะผมว่าใช้เวลา ผมว่าใช้เวลาไม่เกินสิบวันแน่นอนนะเราได้กระเป๋าเลเวลสามนะสำหรับผมนะผมคิดว่าผมทำได้นะฮะไม่เกินสิบวัน เลเวลสาม อันนี้หรือเปล่านะ นี่นะ เออ โหดูดิเห็นไหมถ้าเราหาได้ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง โอ้ เนี่ยแป๊บเดียวนะฮะแป๊บเดียวอันนี้แพงอยู่นะแพง แต่ก็หายากนะแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะพี่ๆไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าไปตรงโหนดเมื่อกี้อาจจะได้เร็วนะ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่ไม่ไกล โอเคฮะพี่ๆก็ประมาณนี้นะพี่ๆก็ลองไปเล่นดูนะฮะสายฟรีจะได้ไม่ต้องเติมนะฮะจะได้ไม่ต้องเติมนะผมแนะจริงๆผมไม่แนะนำให้เติมหรอกครับตอนนี้ยังเล่นฟรีได้นะเดี๋ยวต้องพอทำรายได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะฮะ ถ้าใครมาสายฟรีจริงๆนะก็ ติดตามผมได้นะเดี๋ยวผมจะหา หาวิธีนะเล่นสายฟรีไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องเติมเลยนะ โอเคฮะพี่ๆวันนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ผมก็ขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ